ปู่ดำคำหมื่นครับผม วัน จันทร์ที่แล้ว05ฟันล่างออกล่างตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เนาะคุณแม่ผมฟันล่างมาพี่น้อง ออกตรงๆเลย ฟันล่างพร้อม เนาะล่างออก ตรงๆเลย005ครับ เอามื้อนี้ วันพุธครับผมที่4ได้ยินข่าวว่า เพิ่นจะเลี้ยงปู่ เนาะแอดมินก็ได้ถือโอกาสอาจจะคำในได้อพี่น้องเด้อได้ถือโอกาสจะ นำตัวเลขมื้อนี้ มาฝากกันสำหรับปู่ดำคำหมื่นเด้อพี่น้องเด้อรอติดตามไปพร้อมกันครับ ครับสวัสดีครับ
ผู้ใดนี่
โอ้ ลืมกันแล้วพี่น้อง
โอ้ยถามโยงโยงติบัดนี้
ถาม
ถามแซ่แซ่สิเลขเล่าบัดนี้
ป้าโท เป็นได้แม่ลืมข้าวคำเนี่ยจักหน่อยเพราะว่ายากเด้อแม่เด้อ
โอ้ยสายเกียบใหม่
แต่แล้วโทรหาตั้งหลายเที่ยแล้วสายบ่ว่างจักเที่ย
ก็นั่นว่าอันเพียงแค่ค่อยมานึ่งมานึ่ง05เพิ่นถือหลายดิ
นั่นแล้ว05ฟันลางตรงๆพร้อม
โอ้ยมันไปขึ้นบนเพิ่นซื้อล่างหลาย จ้ะ
มันก็ล่างออก
อันมันนี่เมื่อวานเนี่ยเขาว่าสัมภาษณ์เนาะสิได้รวยกันคัก
เอาไปได้ไหมแม่
ๆออกน้อยตัว
อ้าวบ่ได้เฮ็ดเดี๋ยวทางช่องก็ได้เนาะ
น้อย85อันที่ปล่อยไป589อันนั้นเพิ่นโทรมาขอปล่อยไปแบบ589กับเข้าตรงๆเลย
589แล้วครับนี่
เข้าสามตัวตัวปล่อยช่องมาหาเฮงบ่
โอ้นี่แหละ589ที่แม่ให้เป็นแนวทาง วันจันทร์พี่น้อง
แม่นให้ไว้นั่นล่ะมันออกน้อยเพิ่นถือมันนึงมื้อนี้บ้านไผนี่
แล้วก็ โอ้
ขอนแก่นนี่จ้ะ
แตกทั้งอัน <coughs> แตกซะแตกซ่าเจ้านี่
แตกคักแตกแน่ยังว่าเห็นได้ที่อยู่ได้ยังว่าดิ
ป๊าดนี่พี่น้อง แต่ว่าสายแทบใหม่พุ่นที่แม่อยู่นี่ติ
เออ
โอ้
โทรศัพท์แม่ก็ห้างมัน
ว่าน่าสั่นแล้วล่ะสั่นแล้วล่ะบอกว่าให้ลงเบอร์โทรก็ไปสั่นแล้วก็บอกว่าให้เตรียมตัวรับมือดีๆ
ว่าแม่นี่อันโทรศัพท์เขามันสิห้างมันเป็นแบบว่าไปเติมเน็ตแต่คนลืมเติมให้แม่ซะได้บุ
อ้าวพี่น้องเอ้ยคิดฮอดคุณแม่เพิ่นเด้อผู้ใดมีโชคมีหมานนำเพิ่นก็ได้ เนาะ
โอ้ยบ่ได้กินฮอดเขา
ติ
แม่น
ว้าย คือว่าสั่นแม่
เนี่ยละมันก็โทรมาว่าถือหลายแม่เนาะ
โอ้
เนี่ยละมันเพิ่นไปเฮ็ดงานเป็นแม่บ้านน่ะเพิ่นถือ40,000แม่เลขสามตัว
ป๊าด
เมื่อวานก็แตกไอ้น้อยพวกแม่ค้าแม่ขอกันถือกันมานึกมาเนิดนี่
โอ้เขาเจ้านำตัวเก่าติแม่
589ปล่อยช่องมาอัน
แม่นแม่นแม่น
มาหาเงี้ยไว้นั่นล่ะ
แม่นแม่นครับผมนี่หา
เพิ่นตามมันนี่แม่เพิ่นโทรมาอ่อนวอนแม่แม่เลยว่าปู่บ่รู้จักน้อยดอกพะนะนี่แม่เลยว่าสิปล่อย589คือปล่อยไว้ในมหาเฮงแล้วไปเอารถซั่นดอก
589แล้วก็05พี่น้อง คุณแม่
เพิ่นคืนเอานี้แม่589แม่หวานแม่น้อยแม่
นี่
ออกทั้งสองน้อยแม่มหาเฮงเอ้ยแม่ล่ะสิเป็น้บ้าตายนำเพิ่นเพิ่นเพียงเขาเหยียบคักเหยียบแน่ใช่เอา
โอ เอายินดีนำยินดีนำ
จังว่าเนาะ เห็นได้เขาบ่ได้กินเนาะ
<laughs> เขาก็ไม่ได้กินแล้วติแม่
เขาบ่ได้กินเมื่อวานนี่บอกแล้ว05จานเขาโซลออยู่เพราะว่าดีใจกับ FC น่ะ
เอาดีก็แม่ แม่ให้
ดีใจบ่คิดว่าสิเป็นแบบนี้นะบ่คิดว่าตัวเดียวสิเข้าตรงปานนั้น
ตัวเดียวเลย เนาะ
เพราะว่าตะเนาะแล้วคือบ่ซื้อมหาเฮงอ่ะ
โอ้ยมันอันนั้นดู
จ้ะ สิเอาเดี๋ยวอยู่บ่มันค่ำแล้วแหมพอดีซื้อทันบ่เพิ่นโทรมาแล้วเด้จ้ะ
แม่ เอาว่าไปยังแม่ผมกำลังว่าสิ เข้าหมองพักพิงแล้วเสยได้บาดนี้ข้าเจ้าโทรมาเอ้าได้ยินข่าวว่า ปู่ดำจะเลี้ยงปู่วันนี้วันพุธ ได้มาไปว่าสัตว์เด้เอ้าคือพ่อเลยบาดเนี่ย
จ้ะ
นะเป็นอะไรแม่เลี้ยงไป มื้อนี้
เลี้ยงแล้ววันพุธบ่หันน่ะ
เอาก็มื้อนี้ล่ะแม่เอ๊ะ
อันนั้นล่ะแต่ว่า แม่อั่น
ฮะ
เอาเพิ่นอัดไปเลยไปมันสิดังบ่
เอากะอัดอยู่ล่ะแม่อย่าได้ไล่สดพร้อมดิแม่
บ่เพิ่นอัดเลขลาวไปเลยนะ
โอ้นั่นแล้วกะไล่สดพร้อมดิอยู่เพราะว่ายามบ่ทัน
แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยเบิ่งน่ะเพิ่นโทรมามันจับมันค่ำแล้วไม่ทันบ่ซั่นนี่
โอ้ท่านบ่ท่านก็ พิจารณาเอาเนาะ
จ้ะเอาอัดก็อัด
เอาพี่น้อง คุณแม่เพิ่นมาแล้วเด้อวันนี้ล่ะ เนาะฟังกันสดๆเลยเนาะย่านบ่ทันย่านพ่อแม่พี่น้องบ่ทันFC เพิ่นโทรมาถาม เขาเจ้าฟังคักพี่น้องเขาเจ้าว่า
จ้ะ
คุณแม่เลี้ยงว่าสิเลี้ยงปู่เพิ่นจุดธูปได้ไป หรือว่าปู่มาให้ไปว่าซั่น โอ้ก็ลืมคิดพ่อพี่น้องข่อยก็ฟ้าวมาเลยบาดเลยโทรหาคุณแม่ก็นะคำแล้วบาดเป็นจังได๋ซะดิ
จ้ะ จ้ะ
ได้ไปแม่ไปเลี้ยงไป
เลี้ยงแล้ว
โอ้
แม่เลี้ยงแล้วแม่หมู่บ้านนี่มีคนผู้หนึ่งอยู่บ้านไผ่เพิ่นเป็นแม่ค้าเพิ่นบ่มีข้าวกินเนาะ
ครับ
เพิ่นบอกว่าแม่ขาหนูขอต่อชีวิตแหน่เทิงของให้นะ
ครับผม
หนูอยากได้น้อย เอาคันซั่นนั่นให้บอกกับปู่เด้อก็แล้วโทรศัพท์ไปศาล ก็ได้ว่า589แล้วไปซื้อเอาโลดอัดเอาเลยเด้อว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้
มันถึงน้อยหมู่บ้านบักหลายจ้ะ
เอาสามตัวได้ติแม่
แม่นสามตัวแตกจ้ะ
โอ้
บัดนี้ก็ว่าสิตั้งใจมาปล่อยลาวมื้อนี้ล่ะ589นะ
ติ
แต่ว่าเพิ่นไปออกน้อยเลยเฮ็ดจังใดซั่นเด้ FC เอ้ยซั่นเนาะ
โอ้เอาไม่เนี่ยนี่มันคนละวงการนี่แม่มันคนละเครือข่าย
บัดนี้ แม่ก็เลยให้อันให้หลานผู้มีเส้นเพิ่นไปเสี่ยงนะ589เนาะ
ครับผม
มันออกลาวแล้วแม่ก็เลยว่าฮัลโหลหนูเอ้ยเสี่ยงเลขให้ยายเด้อ
อ่ะ
เลขหนู493น่ะเลขลาวมันออกตลอดว่าจั่งซี้
อ่ะ
หนูเป็นคนมีเส้นยายบ่ไหวแล้วเด้เลขก็ไปเหยียบใส่น้อยแล้วที่หนูให้มาสิให้ลาวมื้อนี้ซั่นเนาะ
แม่น
บัดนี้หนูก็เลยเสี่ยงเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับผม
หนูเลยฝันว่าได้กินบักแตงหลายหลายพะนามหาเฮงเลย้
โอ
บัดนี้ เอา589ไปเสี่ยงอีกนะ
ครับผม
เป็นบักแตงบักหลายก็เลย
อืม
โทรมาหายายว่าเลขน่ะคือสิเข้าแล้วล่ะยายพะนะ
โอ้
โอ้ยมันก็สิเข้าดูแต่น้อยก็เข้าแล้วเลยว่าจั่งซี้
เอามันบ่แน่บ่นอนแม่มันออกแต่ตัวเก่า
แม่นอันนี้หนูฝันว่าได้กินบักแตงแหม
อืม
อันโอ้ยเลขเข้าแล้วนะยายพะนะ
โอ้
อันนี้มาจุดธูปอยู่ปู่ศรีสุทโธกับย่าศรีปทุมมาได้ขอพรเพิ่นอีกนะ
ครับผม
ย่าเอ้ยปู่เอ้ยมีชื่อมีพญานาคนำเด้จ้ะ
อ่า
มีศาลพญานาคมีพญานาคองค์พญานาคปู่ย่าเพิ่นสิขอพรหม้องนี้พร้อม
ครับ
เลยจุดธูปเก้าดอกปู่ย่าปู่ย่าอยากเบิ่งหมอลำบ่น้อยแตกอันลาวแตกมา7มื้อน้อยก็แตก7มื้อแล้วเด้สนุก
โอ
คัน้ปู่ย่าอยากเบิ่งปู่ย่าอยากเบิ่งเลขไอ้ปู่ย่าอยากเบิ่งหมอลำแม่นบ่อยากเบิ่งหมอลำมาฟ้อนเก้าคนนะบนนะจ้ามหาเฮง
อ่าคือนางรำมารำถวาย
แม่นคันออก589นะ อันนี้ไปได้แล้วมื้อนี้เด้นี่2 ทุ่ม
โอ้ ครับผม
ไอ้ได้จุดธูปอธิษฐานคนคิงแม่ลูกเนาะ
อ่า อืม
ขอให้เลขออกมาตรงกันเด้อพะนะว่า
อืม
แม่จังอยากให้กันออกตัวนี้ FC ถึกแม่ก็สิให้ว่ามื้อแลงแม่
ห่วย
แม่ให้มาเทื่อนึงได้05น่ะแม่ดีใจ
ว่าได้ให้พา FC เพิ่นมีโชค
จ้ะมื้อนี้มาหาเฮงลองทายเบิ่งตัวใดเนาะสิให้ทายก่อน
อะไรก็แม่
ให้ทายก่อนสิทายถือบ่ให้ทายก่อน
ว้ายกะสิบ่
FC แชร์เข้ามาก่อน
เออ
ขอหลายไป
ว้าย กะสิบ่ตรงกันบ่แม่หรือว่าจังใด
ขอหลายไปให้โอกาสแชร์เข้ามาก่อนจะสิปล่อยสามตัว
โอ้พี่น้องเอ้ยเขามาเบิ่งหลายๆเด้เขามาเบิ่งหลายๆคุณแม่เพิ่นกระซิบมาแล้วพี่น้องสามตัวแตกบนปูไว้แล้ว อ่า
บนปู่ย่าปทุมมานำ
อ่าถ้าสา
เพิ่นอยากเบิ่งหมอลำเพิ่นอยากเบิ่งนางรำจากเก้าคน
จะเอานั่งล่ำมาล่ำ
เพิ่นอยากเบิ่งนางไอ้ ยัง
ถวาย
ไอ้นางเอกผลไม้เก้าอย่างเขามาเลยเก้ากวาง
ครับ
แต่ว่าปู่ดำนั่นไปเหยียบเขาน้อยแล้วมื้อนี้ปู่ย่าสิเหยียบเขาลาวอีกเด้อ
โอ้
บอกปู่ย่าไปเหยียบไปแล้วบอกว่าเลขนะเขาแล้ว589คือกินบักแตงนะ
โอ้
เหยียบแล้วหลานมีเส้นน่ะปู่ย่าย่าสิปทุมมาน่ะ
ครับผม
บาดนี้มาเสียงแม่เลยมาจุดธูปบนบานเก้าดอกเลยเสียงกับปู่ย่าอีก
ครับ
เลข ออกมามาหาเองเอ้ยแม่สิเป็นลมมาดีกันดอกตัวนี้นี่โอ้พันมาบ่หลับ
ตัวไหนแม่ตัวไหน
498
โอ้
ตรงกันเป๊ะ มีหลักฐานพยานเลยมีความเป็น้ค่าอยู่ใบพร้อมเลขถูก
โอ เอาเลขธูปพี่น้อง
บาทนี้เอาเลยเด้ออัดเลยเด้อ FC เอ้ย อัด8589 498เด้อจ้า
โอ้
นั่นล่ะตรงกันบ่ได้ซื้อหลายดอก เอาเพิ่นซื้อบอกเพิ่นเด้อหาเฮงให้เพิ่นรวยๆอีกไอ้ 05ล่างเด้อจ้าตัวเก่า
อืม โอ้
อัดเลย05นะอัดเลยบัดนี้
อืม อ่า
อาจารย์เต็มบ่
เก้า
จ้ะ เลขร้านมีเส้น589ไปเสี่ยงว่าได้กินบักแตงเลขเขาแล้ว
อืม ครับผม
ก็เลยไปจุดธูปขอพรปู่ย่าเก้าดอกอีก498โอ้ยมันตรงกันคักบ่ออกบ่ออกมื้อแลงนี่เป็นไปบ่ได้มั่นใจคัก
อ่า โอ้
จ้ะขอเด้อขอไก่เก้าตัวเหล่าเก้าขวดเด้อ FC เอ้ยนางรำเก้าคนเด้อเขาสามตัวมื้อแลง
โอ้ เออ คือ ไปขอปู่ไว้แล้วนะแม่เนาะ
จ้าแตกอยู่ดอกจ้ะ
โอ้589เอาไปเสี่ยงกับฝันว่าได้สิ่งได้ของได้กินบักแตงบักแตง
แม่หลานเสี่ยงให้ผู้คนมีเส้นนั่นล่ะ
ครับผม
เพิ่นเสี่ยงให้ตอน59 395น่ะออกมาตลอดเลยเขา
อ่า อืม
ถ้าเพิ่นได้ว่าคำใดคือคำนั้นล่ะจ้ะ
อืม
แต่ว่าขอพรปู่ย่าก็ยังได้498อีกถูกอ่ะ
อ่า
ก็คือว่าเพิ่นให้แล้วเพิ่นบ่ให้อีกก็คือว่าเพิ่นให้ตัวนี้อีกออกน้อยเมื่อวานน่ะคือเหยียบตัวนี้อีกว่านั่นล่ะ
อ่า
เอ้าเอ้าเนาะ
ตรง ครับผม
ให้ถูกกันทุกคนดีใจหลายเด้อ FC ถือดีใจหลาย
โอ้
ว่าเลขตัวเดียวเพิ่นก็ดีใจลางคนก็ฮ้องไห้เข้ามาโอ้ยบ่เคยเห็นเงินก็ได้เห็นเพิ่นว่าให้ได้เห็นเงินเทวดาเนาะ
อ่า ครับผม
จังซี่เด้อ
เอาขอบคุณหลายๆคุณแม่
อันมหาเฮง ทำนี่ล่ะ
เอาครับผม
จ้ะ นี่ก็เรื่องเฮียเอาให้เพิ่นถืออีกเด้อ
<laughs> เอาขอบคุณคุณแม่คนหลายๆพี่น้องนี่แหละได้มาแล้ว589ตัวเดิมเนาะเพิ่นเอาไปเสี่ยงว่าได้อยู่ได้กินได้ฝันพี่น้องแล้วก็ไปจุดธูปมื้อนี้ ได้498ตรงกันคือ89 98พี่น้องพี่น้องตัดเอาเนี่ยเด้อตัวเดียวกัน เนาะ เนาะสำหรับปู่ดำคำหมื่นครับเอาไปพิจารณาเบิ่ง ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องให้เป็นแนวทาง เย็นวันนี้ขอให้รวยๆเฮงๆไปด้วยกัน เด้อพี่น้องเด้อโชคหมานลำด้วยสุขทุกคนครับ